บ่ว่าคนว่าหยังเนาะแต่งหน้าก็ห้องพื้นทาสีก็ห้องพื้นคือกัน
เนาะ
<laughs>
แต่งงานก็คืนแบบแต่งงานเด้
อ่า
ก็ว่าคณะงามเด้งามก็ได้คือกันได้กับถาปูนก็ได้
<laughs>
ปูนเขาก็งามก็แต่งก็ได้สำนั้นแล้วว่ะต้องปูนงามก่อน
อ่า
หน้าบ่งามก็คือกันนั่นแหละแต่งเลย
อืมแม่ขอถามแม่คือว่าแม่นี่เป็นป้าเบาไร่แม่นบ่
แปด
ก็คือแบบเห็นหลายคนเอิ้นว่าป้าเบาไร่น่ะ
บรรยากาศมื้อนี้ก็สิครึ้มๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนว่าสิเป็นพี่น้อง อยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะสว่างก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพอกับสว่างตอนนี้แล้วก็อยู่บ้านสาวแตวอีกคือเก่าเนาะ คือได้ยินเสียงควักๆเคียกๆอยู่เนาะ สร้างเพิ่นเฮ็ดหยังเด้มื้อนี้ไปเบิ่งก่อน คือเห็นสร้างอัน ช่างผู้หญิงเนาะ เพิ่นมาทาสีบ่ ป้าบ่าวไลเนาะ ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลคิดว่า เพิ่นบ่แม่นนั่นป้าบ่าวไล เพิ่นก็ในนามเป็นเอื้อยเมียบ่าวไลเนาะป้าโตเพิ่นจนเทพื้น เทกันเปื้อนเนาะ เทเมื่อวานนี้บ่เนาะ หลังจากที่แล้วบุญแล้วงานก็มิดสิมินกินใช่บ่อยเนาะ บ่ค่อยมีคนปานใดในหมู่บ้านดงหมักยางก็ได้เพิ่นไปสวนมันสวนปอเพิ่น อ้าแต่เสียดายเด้เนาะหมักไฟหล่นพี่น้องเอ้ยน่ะ บ่ อย่าหล่นเบิดของไผเนาะ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง เพิ่นทาสีบ่อยู่ทางใน เสียงปกๆเป๊กๆอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าสว่าเพิ่นทาสีใหม่ดีเนาะเหลื่อมมากๆ โอ้กะโลสาวแตวก็มาฮอดแล้วเนาะ เอ้าสบายดีเด้อ มาแต่เช้าแต่เช้าแท้ สร้างผู้ชายเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
จักสั่งใจ
บ่ได้ฮู้
มาบ่จัก
ติ ป้าโธ่ หับเอาผู้เดียวบ่บ่เอาบ่เอาผู้ซอยนี่
เอาเดียวนี่แหละ
ขนาดแท้บ่
เปิดประตูไว้พี่น้องเลย
โอ้มาคือเกิด
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า อันห้องพื้นก่อนบ่
แม่
โอ้สบายดีเด้อแม่สร้าง
เออสบายดี
โอ้
เอาปืนก่อน
มื้อแรกบ่แม่
แม่
อืม กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ อ่าแม่ทาผู้เดียวเบิดหลังเลยบ่หรือจั่งใดน่ะ
แม่ถ้าคนเดียวนะ
โอ้เท่าไรแม่ค่าจ้างเพิ่นเบิด
หกพันห้า
โอ้ทั้งนอกทั้งในครบเลยเนาะ
แม่
อืมแต่ก็คายอยู่เนาะแม่เนาะงานทาสี อ่ามันก็สิไคกว่างานก่ออยู่เนาะ
ผู้ใดบ่นั่นก็บ่งามก็ดืดกึดกรีดได้เนาะ
เด้อแม่เด้อหมาสลีเด้อ
สีเฮือนคือสีทางนี้บ่หรือว่า
เป็นสีหยังอันนี้แม่
จั่งใดเนาะ
อันนี้สีห้องปืน
โอ้
อืมสีห้องพื้นสิ
สีรองพื้นสี
คิดว่าสีนี่นะเพิ่นสิเอา
แม่
สีม่วง
สีจริงกับสีขาวไม่แน่สีจริงกับอะไรในห้องปืนืไว้ก่อน
อ ม ที่จริงก็สีขาว
เป็นมักสีขาวดิ
ข้างในเอาเป็นสีขาวมันก็จะสว่างเนาะ
แม่
สาวแตวบ่มักสีขาวหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นมัก
จักจังวะ
บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ
จักว่าสาวแต๋วจักว่าจัก
บ่ว่าคนว่าหยังเนาะแต่งหน้าก็ห้องพื้นทาสีก็ห้องพื้นคือกัน
เนาะ
<laughs>
แต่มาต้องเอาปืนแบบมันจะงามเด้
อ่า
ก็ว่าขนาดงามเด้งามก็ได้คือกันได้กับทาปูนก็ได้
<laughs>
ปูนเขาบ่งามก็แต่งก็ได้สำนั้นแล้วว่ะมันต้องปูนงามก่อน
อ่า
หน้าบ่งามก็คือกันนั่นแหละแต่งเลย
อืมแม่ขอถามแหน่คือว่าแม่นี่เป็นป้าเว้าไร่ซั่นบ่
แม่
ก็เคยแบบเห็นหลายคนเอิ้นว่าป้าเว้าไร่น่ะ อ๋อก็คือแบบเป็นเอื้อยของเมียเพิ่นบ่
บ่เป็นลูกเอื้อยลูกน้องหั่นน่ะ
อ๋อลูกเอื้อยลูกน้อง
แม่
อืม
แม่ของบ่ไล่นี่ก็ สิเป็นน้องของแม่ผู้นี้
อืมโดยโดย
อ่า
ป้าเว้าไร่ว่าซั่นเนาะบ่ได้รู้เด้นี่
แม่
<laughs> ป้าเบาไล่สิเอิ้นว่าในดองบ่ <laughs> เนาะ
นั่นแหละ
เพื่อนก็ใกล้กับเพื่อนบ่ไล่แน่เนาะ
แม่
อืม
มาติดกัน
คือว่าได้พี่น้องเดียวกัน
มันก็ต้องอยู่แต่บริเวณเดียวกันเนาะ โอ้ โอ้ทำแบบต้องมีแบบขาวขึ้นขาวขึ้นเนาะพอแบบว่ามันเริ่มกลืน พอสีมันเริ่มกลมกลืนแบบ เริ่มแจ่มออกแจ่มออกแล้วบาดนี้สีอะ ตอนทำอิฐมันก็ยังแบบเป็นสี อ่าก้อนบล็อกอยู่เนาะเป็นปูนอยู่ พอเราลำไปลำมาหลายรอบมันก็จะเริ่มออกขาว มื้อนี้ทางก่อสร้างคือสิบ่ได้มาเนาะเพราะว่าแม่ทาสีเนาะ
แม่
อืม ข้างในแม่ทาแล้วคือว่าเปิดโปงเยี่ยมเปิดประตูไว้ ดูหากระทาบ่นี่ มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นย้านเอ้าเปิดประตูไว้ยังยุ่งเข้า <laughs> ทางยุ่งเข้า สีเพิ่นก็มาปะไว้ให้พี่น้องเนาะมายายไว้ห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเนาะอันนี้ก็เป็นสีขาวแล้วอืม
วิธีทาสีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะชาวบ้านก็
สีขาว ถูกมัน
บ่ค่อยได้
มา
เห็นเพิ่นทาปานใดเนาะ
แต่ว่าอันนี้ เป็นรหัสเครื่องที่เลือกเป็นไรเมื่อราคาเนาะเจ็ดสามสองเก้านะคะให้ติดตามให้ สองมื้อแล้วก็ที่ที่จะเป็น
สาวแตวไปใช้แล้วคือใส่กุญแจไว้ชะม้อยอยู่
โอ้
แต่ไม่ได้ไปเวียกเด้
โอ้ทางนอกคุณบ่
เดียว
โอ้เริ่มขาวขึ้นขาวขึ้นเนาะบัดนี้ อ๋อถือว่ามันทันได้คืนเนาะแม่เนาะ คือทางแม่ก็ได้ไปเยี่ยมแล้วบ่อันพอพอนายพอบ้านเนาะเอิ้นพอบ้าน
อ๋อไปแล้วไปแต่มื้อนั้นก็ไปเมื่อวานก็ไปไปแต่มื้อเพิ่นเป็นก็แหละก็ไปซุมื้อนะ
โอ้
เมื่อคืนก็
เพื่อนเพิ่นอยู่บนได้แม่
นี่เด้
ใกล้โรงเรียนบ่
อันแม่ ไปโรงเรียนได้หลังยังไง
โอ้
แม่
บ่ยังไง
เห็นในคลิปว่าเตียงก็บ้าอาการก็สาหัสเติบเนาะ
หน้าเราหน้าบาดหลายเติบเนาะ
พิลึก คือว่าได้สูงเติบเนาะหลังคาก็เลย
ไปแล้วเมื่อคืนก็ไปเล่นน้ำเลยจนเก้าโมงสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมง
แต่ละมื้อนี่คือลูกบ้านเพิ่นสิมาหลายแล้วเนาะมาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
แม่ แม่
อ่ามันยังฮักแม่เพิ่นมีหยังฮักบ่แขนขาเพิ่น
เออมาเบิ่งทางนอกก่อนบัดนี้เนาะเออ
โอ้ทางสาวแต๋วเพิ่นไปไสเนาะคือสมอยสู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเท
ไปเวียกเพิ่น โอ้
พื้น
ไปเวียกเพิ่น
แม่นเทพื้นเนาะเทกันเปื้อน
ไปไป
สเตียวเพิ่นก็มีเวียกหยังเด้ไปทางนอกมื้อเนาะใส่กุญแจไว้ตะมอมอยู่พุ่น ก็ยังดีที่ว่าเฮือนเพิ่นมีตานางเฮ็ดรั้ว รั้วเพิ่นบ่บ่ดีปานใดก็ไคแน่เนาะเพราะว่างัวก็สิเข้าบ่ได้ คือเมื่อก่อนเพิ่นยังบ่มีอันตานาง งัวเข้าไปกินผักเพิ่น ก็มาเลาะเบิ่งก่อน ผักบัวเราอันปลูกไว้ปลูกไว้แต่กี้ติดแล้วบ่หรือว่าตายเบิดแล้วบ่ โอ้ เพิ่นก็บงตั้งแต่โดนๆพี่น้องเอ้ย โตติดน้ำแน่ก็มีโตตายน้ำแน่ก็มีนะผู้ อืมข้างมักอื้อเพิ่น ดอกดาวเฮืองก็กำลังสิออกดอกพี่น้องเอ้ยงามจับเนาะเพิ่นใจเฮ็ด แต่งกันผ้าขกผ้าขวดนี่คักเลยนี่ เวลาวันศีลวันพระก็ลงไป บูชาพระเนาะ เพื่อนสาวเตียวก็สิใกล้ป่าแน่เนาะป่ายะนางก็มีเนาะยะนางหลายหลายเนาะถ้าเพิ่นสิใส่ แกงละหมกละไม้นี่ก็บ่ยาก เข้าไปเอาโลดในป่า มื้อนี้สั่งผู้ชายสิได้มาอยู่บ่เนาะเพราะว่าเพิ่นทาสี ทางช่างเพิ่นก็สิทาสีอยู่ทางในก่อนเนาะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสีหยังได้แต่ว่าคน ทาแล้วเวลาเราไปซักแล้วมันติดมือ
โอ้ก็มีห้อยเนาะ
ใหม่ๆที่ติดอยู่ว่าตามลงนะ
แข็งแล้วบ่เบิ่งใบมันก่อน อืมแข็งแล้ว
ลูกไปคล้ายๆแบบคือแบบเราเขียนในกระดาษเลยเอาพอเขียน
แข็งในจะในสร้างมันก็มาแกะไม้ออกได้นี่เนาะ
มีที่แห้งได้ขนาดแบบนี้ แห้งแล้ว
ขนาดน้ำเพื่อนลูกก็ยังเป็น
ถุนทางเฮือนสานะปูนก็เฮ็ดกินอย่างเด้ก่อนไฟกลุ่มๆอยู่ สาฝนก็แล้วเรียบร้อยเนาะเฮือนเพิ่นก็รอถ่าแต่มือจบมืองาม คือว่าวันที่หนึ่งว่าซั่นวันที่หนึ่งสิขึ้นเฮือนสาฝนเนาะ
ทาข้างนอกทาข้างในเนาะเพราะว่ามันลูกๆก็ต้อง
เออเพิ่นก็เท เทกันเปื้อนลวดอัน
ทาข้างในอะต้องเป็นห้องบอกแบบนอกแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละรอบเนาะ
ลวดคุมห้องน้ำเลยเนาะ
แต่ทางนอกอีกคือยังเส้นฟ้าผ่านแบบ ถูขึ้นถูลงเลย
ปลาแต่แล้ว
มื้อนี้อากาศก็คือสิดีนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสีครึ้มๆเนาะเมื่อวานนี่บัดฮ้อนฮ้อนพอปานเดือนหามื้อนี้อากาศดีแน่มื้อนี้
ตกตกทางอื่นเด้
เอาคนอื่น
แม่
โอ้
ของเอานะแบบ
โอ้
เข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นทาสีก่อน
แปดเนาะ
อ่า
โอ้จะพอจะขึ้น
ตกตั้งแต่วันที่สิบหก ตกทางอื่นได้เลยค่ะอันนี้ อันนั้นมันได้อายน้ำมันเลยมัน
ตกทางเฮานี่กว่าเนาะจักเทื่อ เดือนสามฝนยังบ่ตกจักเทื่อได้ปีนี้เนาะ ฝนสิดีอยู่บ่ปีนี้ เพื่อนก็ทาสีขาวกะโลก็สีขาวแล้วก็หุ่งคักแหละ
ปืนกับเขานั่นกับเขา
อืม
โลมันกับเขา
มันก็สว่างเนาะเวลาเขามาในเรือนเปิดไฟเดียวว่า
แต่บางนี้แต่ว่าความปืนเนี่ยมันจะเปื้อนเลยนะบนบนอะไรเรือเรา สีขาวนี่
ต้องมาต้องระมัดระวังเนาะ
อ้าวอีนางมันเข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้ โอ้ยสบายดี ไอ้เรียนใหม่มันบ่เข้าบัดนี้ บ่ สิเข้าโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้ เป็นหยังจะบ่ไป โอ้ยได้โรงเรียนใหม่บัดบ่ไปโรงเรียนบ่ไปโรงเรียนบัดนี้ ครูบ่มาบ่เนาะ ลูกสาวฝนพี่น้องเอ้ยสาวน้องสีไว้บ่น้องจ้ะลืมชื่อเพิ่นเลย โรงเรียนเพิ่นก็ใกล้บ่ไกลเนาะเพื่อนเพิ่นก็เลี้ยวไปเห็นอยู่พุ่น <laughs> ต้นมักถั่วสาวแตวก็งัวบ่กิน แค่นมันว่างัวบ่กินนี่พอได้ตามยอดได้นี่เนาะ ช่างช่างผู้หญิงผู้เพิ่นทาสีเนี่ยก็เก่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ เพิ่นก็หาเงินแบบก่อสร้างทาสีน้ำทับทาสีน้ำแน่เนาะ เพิ่นก็เมื่อก่อนเพิ่นก็มีแฟนอยู่ฝั่งไทยแต่เพิ่นก็เลิกกันแล้วก็มาอยู่บ้าน ตัวเองบัดนี้เนาะ มาไปเด้บัดนี้มาสร้างบ่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี